ส่วนถัดไปนี่น่าจะเป็นเนื้อหาท่อนสุดท้ายนะครับ ของงานดินที่จะพูดวันนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างง่ายๆ2ตัวอย่างนะครับ สมมุติเราไปตัดส่วนหนึ่ง ของงานทำบ้านเรามานะครับ ก็กำลังดูอยู่ที่ ที่ดินส่วนที่เป็นสนามหญ้านะครับ แล้วก็ที่ดินส่วนที่จะเป็นห้องครัวห้องน้ำนะครับ ลองดูซิว่าเราจะต้องคำนวณปริมาณงานดินยังไงนะครับ สมมุติที่ดินอันนี้นะครับ เฉพาะส่วนที่เรากำลังดูอยู่นี่นะ กว้าง 3.6 เมตรนะครับ ส่วนสนามหญ้าเนี่ยมีความผมต้องเรียกเป็นความยาวใช่ไหมเนี่ยความยาว 3.6 เมตรนะครับ ส่วนความกว้างของส่วนสนามหญ้าคือ 3.5 แต่ว่าระดับเนี่ย ระดับที่เราต้องการก็คือระดับ0นะครับ ก็คือไม่ต้องปรับอะไรนะครับ พอไปดูส่วนที่เป็นห้องครัวห้องน้ำนะครับเขาบอกว่ากว้าง 3 เมตรนะครับ กว้าง 3 เมตร เราต้องการระดับพื้นครัวเนี่ย สูงจากระดับอ้างอิง 20 เซนนะครับ แต่ว่าในห้องครัวห้องน้ำเราจะเทพื้นคอนกรีตหนา 10 เซน แปลว่าอะไรครับ แปลว่า ต้องถมดินเท่าไหร่ ต้องถมดินด้วยความสูงเท่าไหร่ครับ 10 เซนใช่ไหม นี่คือความสูงของดินที่เราต้องถมนะครับ 10 เซนนะครับ ลองไปดูซิคำนวณปริมาณดินทำไงนะครับ เฉพาะพื้นที่ส่วนที่เราจะต้องถมดินคือส่วนห้องน้ำห้องครัวใช่ไหมที่ว่ากว้าง 3 แล้วก็ยาว 3.6 ใช่ไหมครับนั้นพื้นที่ก็เป็นเท่านี้ตารางเมตร ความหนาที่ต้องถมก็คือ 10 เซนนะครับ เพราะฉะนั้นจำนวนดินที่ต้องใช้ก็คือ 1 ลูกบาศก์เมตรกว่าๆแต่ว่าเราต้องทำไมครับ ต้องเผื่อบดอัด 40% ใช่ไหมแปลว่าดินที่เราจะต้องสั่งเนี่ย เราจะต้องสั่งเพิ่มนะครับ จากเดิมเมื่อกี้นะครับ สั่งเพิ่มอีกเท่านี้กลายเป็นว่าจริงๆเราต้องสั่งดินเท่านี้ เป็นอย่างน้อยนะครับ โอเคไหม สมมุติถ้าเกิดเรามีราคาเหมาอยู่ว่าราคาดินถม1คิวเนี่ยราคาเท่าไหร่ก็ คูณเข้าไปเนี่ยครับ คือเฉพาะส่วนที่ จะถมที่ห้องครัวห้องน้ำนะครับ นี่ก็เป็น ตัวอย่างหนึ่งที่แสดงว่าถ้าเกิดเป็นรับเหมาเขาจะคิดงานเป็นส่วนๆแบบนี้แหละนะครับ แต่ว่าเขาไม่มานั่งอย่างนี้นะเขาไม่มานั่งแจกแจงรายการคำนวณแบบนี้หรอกนะเขาก็จะตีตารางเป็น Excel แหละนะแล้วก็ผูกสูตรเอาในนั้นนะครับ แบบตัวอย่างครั้งแรกเลยอะที่ผมเคยเอา ตารางงานทำบ้านผมมาให้ดูอะนะว่ารับเหมาเขาคิด ยังไงก็มาเป็น Excel แล้วก็เป็นตารางช่อง Unit Cost นี่แหละนะครับ โอเคไหม อีกตัวอย่างหนึ่งเป็นตัวอย่าง ง่ายๆเหมือนกันนะครับ อันนี้นึกถึงไอ้นี่ก็ได้ นึกถึงบ่อส้วมอ่ะเคยเห็นไหมครับบ่อส้วมที่มันมี คอนกรีตเป็นวงๆอ่ะ เป็นวงกลมอ่ะนะครับ สมมุตินี่เรากำลังจะทำบ่อเกลอะบ่อซึมอะไรเนี่ยนะครับประมาณนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้ เราต้องการทำบ่อที่เอาวงแหวนคอนกรีตนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง1เมตรเนี่ยมาทำเป็นบ่อเกลอะบ่อซึมของระบบส้วมบ้านเรานะครับ ก็เส้นผ่าศูนย์กลาง1เมตรนะครับแล้วก็ลึก2เมตร10นะครับ โดย ลักษณะของบ่อดินที่เราจะทำเนี่ยก็ ข้างๆก็ต้องเผื่อที่ไว้อย่างน้อย30เซน นะครับเผื่อให้คนลงไปยืนได้บ้างนิดหน่อยนะครับจะได้ลงไปทำงานได้ แล้วก็ ปากบ่อก็ทำให้มันลาดเอียงแบบนี้นะครับเพื่อที่ดินมันจะได้ไม่ สไลด์ลงมาทับคนกำลังทำงานอยู่ข้างล่างอย่างนี้นะครับ โดยเขาประเมินละจากไอ้เมื่อกี้ที่ว่ามีตารางความชันใช่ไหมว่าดินเปียกดินแห้งอะไรตรงนั้นน่ะ เขาประเมินแล้วว่าเอาเนี่ยเอียงระดับนี้พอละนะครับก็คือ เปิดออกไปอีก20เซน20เซนก็กลายเป็นเปิดออกไปข้างละ 0.5 นะครับ โอเคไหม เพราะฉะนั้น ลักษณะของบ่อเนี่ย ที่เรา จะขุดเนี่ยนะครับ <coughs> มันจะเป็นรูป อะไรอ่ะ กรวย หัวตัด ถูกไหมเพราะมันเป็นบ่อวงกลมอ่ะไอตัวอย่างเมื่อกี้มันเป็นบ่อสี่เหลี่ยมใช่ไหมก็เป็นพีระมิดหัวตัด แต่ว่าพอมันเป็นบ่อวงกลมอย่างเงี้ยนะครับ ก็แปลว่ามันก็จะเป็นเหมือนเป็นทรงกรวยลงไปนะครับแต่ว่าเป็นหัวตัดนะครับ อ่ะ เราต้องทำอะไรครับ เราก็จะคล้ายๆตัวอย่างขุดบ่อคอนกรีตเมื่อกี้แหละนะครับก็คือต้องคำนวณปริมาตรดินที่เราต้องขุดออกมา1ใช่ไหม แล้วก็ต้องคำนวณปริมาตรดินที่เราต้องถมกลับไปบริเวณนี้ครับบริเวณขอบๆตรงนี้นะครับ เป็น2นะครับอ่ะลองดูเขาทำยังไงนะครับ นี่เขาตัดตอนเร็วมากเลยนะคือเขาคิดปริมาตรหลุมเลยนะ ปริมาตรหลุมก็ทำ จะใช้สูตรไอ้ที่มันมี square root ก็ได้นะปริมาตรดินปริมาตรของ รูปทรงกรวยหัวตัดที่มันมี square root ก็ได้นะครับ หรือเราจะใช้วิธีว่า คำนวณพื้นที่ปากบ่อ1ครั้ง คำนวณพื้นที่ก้นบ่อ1ครั้งแล้วก็จับเป็นพื้นที่เฉลี่ย นะครับพอเป็นพื้นที่หน้าตัดเฉลี่ยปุ๊บเอามาคูณสูงเอียงตรงนี้สูงแนวดิ่งตรงนี้นะครับ ก็จะได้ปริมาตรดินเหมือนกันนะครับได้ปริมาตรบ่อดินเหมือนกันก็คือจะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ 5.36 ส่วนปริมาตรถังส้วมเราเนี่ยนะครับไอ้ถังคอนกรีตวงแหวนเราเนี่ยนะ ก็คำนวณละนะครับ diameter 1เมตรลึก2เมตร10นะครับได้ปริมาตรเท่านี้นะครับ เพราะฉะนั้น ปริมาตรดินที่ต้องกลบก็คือนี่เขากระโดดข้ามขั้นมาตรงนี้เลยนะ ปริมาตรดินที่ต้องกลบคือส่วนนี้นะครับได้เท่านี้เห็นไหม ทีนี้ เมื่อกี้ที่เราคุยกันอะ ว่า อีตอนขุดออก มันจะฟูขึ้น 30% ใช่ไหม ถูกไหมอีตอนถมกลับต้องเผื่อ บดอัด 40% ใช่ไหม ตัวอย่างนี้จะแสดงให้เห็นว่าถ้าแบบผู้รับเหมาชำนาญแล้วเนี่ยเขาไม่คิด2 step แบบนี้แล้วเว้ยเขาคิดอย่างนี้เลยเว้ยเขาคิด step เดียวเว้ยก็คือเนี่ยปริมาณดินส่วนต่างตรงนี้เป็นเท่าไหร่แล้วเขาเผื่อ 20% เลย นะครับ ประมาณว่าประสบการณ์เขาบอกว่า มันก็เทียบเท่ากับที่เราคิดตรงนี้แหละ นะครับก็เลยเอาตัวอย่างนี้มาให้ดูด้วยว่ามันมีวิธีเหมาอีกเหมือนกันนะ ปริมาณดินส่วนต่างขอบๆเมื่อกี้นะครับเราได้ 3.54 ใช่ไหม วิธีเหมาก็คือเนี่ยครับปัดเป็น 3.6 แล้วกัน เผื่อดินไป 20% ไว้เผื่อขุดออกถมกลับเงี้ยคิดแล้วเผื่อ 20% โอเค ก็ได้ออกมาเป็น 4.32 เผื่ออีกครับ เพราะฉะนั้นเผื่อว่าจะต้องใช้ดิน 4.5 นะครับ โอเคไหมเพราะฉะนั้นเนื้องานที่คนงานเราหรือว่าเราที่เป็นผู้รับเหมาจะต้องเข้าไปทำคือเนื้องานตรงไหนนะครับ ตกลงเนื้องานเรามีตรงไหนครับ ก็คือตรงนี้ใช่ไหม ขุดออก1ครั้งหนึ่งจุดละที่ต้องทำ2คือตรงนี้ครับ ที่ต้องถมกลับเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นเนื้องานเรามี2ก้อนขุดออกกับถมกลับเขาก็เอาขุดออกกับถมกลับนี่แหละมาบวกกันกลายเป็นเนี่ยเป็นปริมาณงานดินที่ฉันต้องทำนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเป็นผู้รับเหมาเราก็จะเอาปริมาณดินตรงนี้ไปประเมินเป็นค่าแรงค่าวัสดุค่าเครื่องมือโอเคไหมครับอย่างอันนี้เขาไปประเมินเป็นค่าแรงเนี่ยสมมติเอางี้ละกันตามประสบการณ์เรางานเก่าๆมาเนี่ยเราคิด1ลูกบาศก์เมตร60 บาทเนี่ย ไม่ขาดทุนเราก็คิดว่าเนี่ยเพราะฉะนั้นค่าแรงก็600 บาท อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าจะคิดละเอียดก็เอามาแยกเลยก็ได้ว่าต้องใช้คนกี่คน ใช้เวลากี่วันอะไรเงี้ยนะครับก็ประเมินอย่างนั้นก็ได้แล้วก็มีเครื่องมือมีวัสดุอะไรที่ต้องใช้บ้างนะครับ มีคำถามอะไรไหมครับ มีคำถามอะไรไหม มีคำถามอะไรไหมครับ ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีครับ
ยังสบายสบายอยู่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะครับ